ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านนะคะ ก็วันนี้มาพบกับอาจารย์บุปผาทองสีมานะคะ ก็สืบเนื่องมาจากว่าในภาคเรียนที่ 1/2565 นะคะ ในทั้ง 3 ระดับนะคะ เราได้ลงทะเบียนเรียนในวิชาภาษาไทยนะคะ จึงได้มีโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านกิจกรรมส่งเสริมการอ่านขึ้นนะคะ ก็ในภาคเรียนนี้เราจะมีการบันทึกในสมุดบันทึกรักการอ่านนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาดูเกี่ยวกับความหมายของการอ่านก่อนนะคะ การอ่านนะคะมีความสัมพันธ์ต่อชีวิตตั้งแต่เกิดจนโตนะคะ จนถึงวัยชรานะคะ การอ่านทำให้เราได้รับทราบข้อมูลข่าวสารทั่วโลกนะคะ การอ่านทำให้ผู้อ่านมีความสุขในเรื่องที่เราอ่านนะคะ และมีความอยากรู้อยากเห็น อันเป็นความต้องการของมนุษย์ของคนเราทุกคนนะคะ ทีนี้ความสำคัญของวันที่ 2 เมษายนในทุกๆปีนะคะ นักศึกษาทราบหรือยังคะว่ามีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวกับการอ่านนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากในปีพ.ศ. 2552 นะคะ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบและกำหนดให้การอ่านเป็นวาระแห่งชาติ และยังกำหนดให้มีคณะกรรมการส่งเสริมการอ่านขึ้น เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่ง อันเป็นนกลไกการขับเคลื่อนการส่งเสริมการอ่านให้เกิดเป็นรูปธรรม และเพื่อให้คนไทยได้รับการพัฒนาความสามารถในการอ่าน และการรับรู้อย่างต่อเนื่องและทั่วถึงนะคะ จึงได้กำหนดให้วันที่ 2 เมษายนในทุกๆปี เป็นวันรักการอ่านขึ้นค่ะ จะให้ความเจริญก้าวหน้าได้นะคะ ต้องมีการพัฒนาประชาชน ให้มีความรู้ความสามารถ ซึ่งความรู้ต่างๆเหล่านั้นจะได้มาจากการอ่านนั่นเอง ซึ่งการอ่านหนังสือทุกประเภทเมื่อเราอ่านจบนะคะ เราควรจะต้องมีการจดบันทึกเกี่ยวกับเรื่องที่เราได้อ่านว่าเราได้อะไรจากเรื่องที่เราได้อ่านไปนั้นนะคะ ต่อไปเป็นความหมายของการบันทึกนะคะคำว่าบันทึกคือข้อความหรือข้อมูลที่เป็นประสบการณ์ ความรู้หรือสาระสำคัญของเรื่องราวที่ต้องการเก็บรักษาไว้ เพื่อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น เพื่อเตือนความจำเพื่อเป็นหลักฐานในการทำงานต่างๆของเรานะคะ การจดบันทึกคือการเขียนข้อความในการช่วยจำซึ่งจะมีประโยชน์ ต่อในการศึกษาในทุกระดับนะคะ โดยเฉพาะการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างวิธีการเรียนของกศน.นะคะ เราต้องมีการจดบันทึกไปด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูหัวใจนักปราชญ์นะคะ สุจิปุรินะคะคำว่าสุย่อมาจากสุตะคือการฟังนะคะ จิย่อมาจากจินตนะคือการคิด ปุย่อมาจากปุจฉาคือการถาม ลิย่อมาจากลิขิตคือการเขียนนะคะ ทีนี้คำว่าสุคือการฟังนะคะ ได้แก่การแสวงหาความรู้ เพราะการเล่าเรียนในสมัยก่อนนะคะ ในสมัยโบราณต้องอาศัยการฟังเป็นพื้นนะคะ จิคือจินตนะแปลว่าความคิดนะคะ เมื่อเราฟังหรืออ่านเรื่องราวใด ๆ แล้วเราต้องคิดตามไปด้วยนะคะ คำว่าปุคือปุจฉาหมายถึงว่าการถาม เมื่อเราฟังหรืออ่านถ้าพบข้อความหรือถ้อยคำอะไรที่เราสงสัยที่เราไม่เข้าใจนะคะ เราต้องถามให้เข้าใจนะคะ ต่อมาก็คือลิลิก็คือลิขิตนะคะ แปลว่าการเขียน เมื่อเราฟังหรืออ่านแล้วนะคะ เราจะต้องมีการเขียนหรือจดบันทึกไปด้วยนะคะ เวลาเราเรียนหนังสือเนี่ย เราต้องอาศัยสุจิปุรินะคะ เราถึงจะเข้าใจเราถึงจะจำได้เนาะ ส่วนประเภทของหนังสือที่เราจะอ่านนะคะ ก็จะมีอยู่ 7 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 นวนิยาย 2 สารคดี 3 นิตยสาร 4 ธรรมะ 5 การ์ตูนต่างๆ 6 ตำราหนังสือเรียนต่างๆ 7 หนังสือพิมพ์นะคะ ส่วนหัวข้อที่เราจะจดบันทึกนะคะ ก็จะมีชื่อเรื่องนะคะ เนื้อหาโดยสรุปจากเรื่องที่อ่าน ชื่อผู้รายงานหรือชื่อผู้แต่งโรงพิมพ์ ปีที่พิมพ์อะไรต่างๆนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูสมุดบันทึกการอ่านนะคะ เล่มนี้นะคะ เล่มเล็กเดี๋ยวอาจารย์ผู้สอนก็จะนำไปแจกให้นักศึกษาทุกท่านที่ศูนย์การเรียนนะคะ ส่วนวิธีการบันทึกอย่างไรนะคะ หรือเราจะไปอ่านหนังสือเรื่องอะไร เดี๋ยวจะมีท่านอาจารย์จารุวรรณ นงพรมมา มาอธิบายเล่มนี้ต่อนะคะ เชิญรับชมต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะนักศึกษาที่รักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะได้รับความรู้จากอาจารย์บุภาทองสิมาได้ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการบันทึกการอ่านแล้วใช่ไหมคะเรื่องความหมายความสำคัญและก็ประโยชน์ของการบันทึกการอ่านนะคะว่ามีอะไรบ้างนั้นซึ่ง เดี๋ยวอาจารย์จะให้เราบันทึกการอ่านลงในสมุดบันทึกการอ่านนะคะเราจะมีเกณฑ์ในการบันทึกดังนี้ค่ะให้นักศึกษาบันทึกการอ่านนะคะลงในสมุดบันทึกการอ่านเล่มนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยประวัติวันแม่แห่งชาติและวันรักการอ่าน 2 เมษายนนะคะ และข้อที่ 2 นักศึกษาจะต้องบันทึกการอ่านให้ครบนะคะ ในหนึ่งเล่มนี้จะมีทั้งหมด 31 หน้านะคะนักศึกษาจะต้องบันทึกให้ครบเลยนะคะ แล้วก็เมื่อบันทึกเสร็จแล้วก็ต้องนำส่งอาจารย์ที่ปรึกษานะคะทั้งหมดมี 31 หน้าค่ะ นักศึกษาจะต้อง เกณฑ์ในการบันทึกนั้นเราก็จะดูตรงที่ว่าลายมือนะคะเราจะพิจารณาในการว่านักศึกษาเขียนได้เป็นระเบียบหรือเปล่ามีความสวยงามไหมมีการเว้นวรรคและช่องไฟในการเขียนดีแค่ไหนนะคะ แล้วก็เนื้อหาชัดเจนไหมพิจารณาจากการที่ว่าเราจะดูจากการสรุปความสำคัญของเรื่องที่นักศึกษาเขียนมานะคะและข้อคิดที่ได้รับนะคะ ก็ อีกข้อหนึ่งก็คือการเขียนถูกต้องไหมพิจารณาจากการสะกดคำวางรูปวรรณยุกต์และตัวการันต์ได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายสรุปข้อคิดพิจารณาจากข้อคิดเห็นที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือแสดงความเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อเกณฑ์ในการพิจารณาในการบันทึกที่นักศึกษาจะได้เกียรติบัตรแล้วก็จะได้ชั่วโมงกปช.ด้วยนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาทุกคนคงจะได้รับความรู้และนำไปบันทึกการอ่าน ในเล่มนี้และก็นำส่งครูที่ปรึกษาได้นะคะ
สวัสดีครับนักศึกษากศน.เขตจตุจักรทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับด้านกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะครับอาจารย์ก็จะมาขยายผลนะครับในช่วงต้นคลิปนะครับที่ท่านอาจารย์บุปผากับอาจารย์จารุวรรณเนี่ยได้ให้ความรู้แล้วก็หลักเกณฑ์กับเราไปนะครับก็อาจารย์ก็จะมาพูดถึงในส่วนของสมุดบันทึกการอ่านนะครับที่นักศึกษาได้ไปแล้วเนี่ยนะครับว่าจะมีแนวทางในการเขียนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นักศึกษาครับเปิดมาหน้าแรกนะครับนักศึกษาก็จะพบกับ ข้อมูลด้านในหนังสือนะครับบรรทัดแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ชื่อหนังสือนะครับชื่อหนังสือที่นักศึกษาได้อ่านนะครับ อาจารย์ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าการอ่านตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นในหนังสืออย่างเดียวก็ได้นะครับนักศึกษาสามารถหาข้อมูลนะครับอ่านบทความในเว็บไซต์ก็ได้หรือว่าในเพจก็ได้นะครับอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใส่ได้มากขึ้นนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับก็คือชื่อหนังสือ หรือชื่อบทความที่นักศึกษาได้อ่านนะครับ ชื่อ2ก็เป็นชื่อแต่งนะครับ ก็ใส่ไปชื่อผู้แต่งใครคนแต่งบทความนี้ใครเป็นคนเขียนนะครับถ้าเราหาคนเขียนไม่ได้เนี่ยเราก็อาจจะดูว่าจากเว็บไซต์เพจไหนเราก็สามารถใส่ไปได้นะครับในส่วนที่3ก็จะเป็นเรื่องของประเภทของหนังสือที่อ่าน นะครับเราก็เลือกแล้วว่าเราอ่านอะไรวรรณกรรมนิยายหรืออะไรหรือการ์ตูนหรือถ้าเกิดว่าเราอ่านในเว็บไซต์อะไรเราก็ติ๊กอื่นๆนะครับแล้วเราก็เขียนว่าเว็บไซต์ไปก็ได้นะครับเมื่อนักศึกษาเลือกเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นจำนวนหน้า ที่เราได้อ่านนะครับก็อย่างที่ใครอ่านหนาๆอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็หน้าหนึ่งเล่มหนึ่งเนี่ยวันนึงอาจจะอ่านไม่จบนะครับเขาก็จะมีบอกว่าจำนวนหน้าที่อ่านได้นะครับว่าวันนี้เนี่ยหนังสือที่เราอ่านเนี่ยนะครับชื่ออะไรแล้วก็อ่านได้กี่หน้านะครับเราก็ใส่อ่านได้30หน้านักศึกษาก็ใส่ไป30หน้านะครับวันที่เท่าไหร่ก็ลงวันที่ไว้ด้วยกันลืมนะครับแล้ว ย่อหน้าต่อไปนะครับจะเป็นสรุปนะครับ เนื้อหาที่ได้จากการอ่านนะครับว่าเราได้อะไรบ้างในเนื้อหาที่เราได้อ่านนั้นเราก็สรุปมานะครับอันนี้ก็มีอยู่หลายหลายเรื่องนะครับให้เราเลือกอ่านนะครับจากนั้นนักศึกษาก็ทำให้ครบนะครับตามที่ในสมุดเนี่ยได้ระบุเอาไว้นะครับเมื่อนักศึกษานะครับทำครบแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่านิดนึงนะขอย้อนนิดนึงก็คือ เล่มหนึ่งเนี่ยนักศึกษาอาจจะอ่านหลายวันก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องอ่านวันเดียวจบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอ่านในบทความในเว็บไซต์หรือในเพจอะไรเนี่ยก็ น่าจะวันเดียวจบอยู่แล้วนะครับนะมันอาจจะเป็นจำนวนหน้าคืออาจจะเป็นหน้าหนึ่งก็ได้ นะครับ แล้วก็ใส่วันที่ไปตรงนี้เนาะอาจารย์ก็ย้อนนิดนึงคราวนี้เมื่อเราบันทึกในหัวข้อนะครับที่เราได้อ่านนะครับ สรุปเนื้อหาเนี่ยได้อ่านแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นบันทึกเตือนความจำนะครับตรงนี้นะครับบันทึกเตือนความจำก็คืออย่างที่เราบอกว่าเมื่อศึกษาได้อ่านครบหมดได้อ่านจบหมดแล้วนะครับหมดเรื่องที่จะบันทึกแล้วเนี่ยมันก็จะมีบันทึกเตือนความจำอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ให้นักศึกษานะครับเหมือนกับว่าเราเนี่ยอ่านหนังสือหรือบทความอะไรนะครับที่เราบันทึกมาเนี่ยสมมติหนูอ่านมาทั้งหมด20เรื่องหรือ20บทความหรือเรื่องและบทความอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนักเรียนก็ควรจะมีบันทึกเตือนความจำนะครับ ให้20เรื่องด้วยให้สอดคล้องกันอย่างเช่นเราอ่านเรื่อง ประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างเงี้ย นะครับเราก็อาจจะบันทึกเตือนความจำว่าเขียนก่อนหัวข้อก่อนนะครับเขียนหัวข้อก่อนบันทึกความจำเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ บันทึกความจำไว้บันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทยปุ๊บ เราชอบตรงไหนก็อย่างเช่นเรื่องของการที่พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยท่านทรงได้ประกาศอิสรภาพเมืองแคนนักเรียนก็ใส่บันทึกไปว่านักเรียนชอบตรงส่วนนี้นะครับประทับใจเราจะได้จำเอาไว้ได้นะครับเรื่องที่2เราประทับใจเรื่องอะไร ประทับใจในหัวข้ออะไรอย่างไรนะครับนักศึกษาก็ใส่ไปนะครับก็ใส่ไปให้ครบกับจำนวนที่เราได้อ่านมานะครับฉะนั้น ก็จะมีเรื่องของหนังสือกับบันทึกความทรงจำเนี่ยต้องให้สอดคล้องกันนะครับคราวนี้เมื่อนักศึกษาทำครบทั้งสองส่วนแล้วนะครับคราวนี้ก็จะมาถึงบทสรุปนะครับท้ายเล่มก็คือสรุปการอ่านหนังสือนะครับในรอบเนี้ยที่นักศึกษาได้สมุดบันทึกการอ่านจากคุณครูที่ปรึกษาของเราไปนะครับนะก็จะมีบอกว่าเราเนี่ยนะครับในข้อหนึ่งเนี่ยเราอ่านหนังสือนะครับหรือบทความเนี่ยจำนวนกี่เล่มนะครับหรือกี่บทความมันก็ต้อง ตอบตรงกับส่วนแรกกับส่วน2ที่เราอ่านมาใช่ไหมว่าเราอ่านไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็ประเภทที่เราอ่านหนังสือเนี่ยมากที่สุดคืออะไรบางคนการ์ตูนนะครับบางคนก็เป็นนิยายบางคนก็เป็นพวกบทความเศรษฐกิจพอเพียงหรืออะไรต่างๆเราก็ใส่มานะครับว่ามี ประเภทอะไรบ้างที่เราอ่าน นะครับจากนั้นส่วนที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของ ผลที่ได้รับจากการอ่านหนังสือนะครับว่าเราได้รับอะไรบ้างนะครับผลตรงนี้เราก็ใส่มามีทั้งหมด6ข้อก็พยายามใส่มาให้เต็มนะครับและที่สำคัญสมุดเล่มนี้นะครับควรจะให้มันสะอาดเรียบร้อยนะครับเพราะว่าคะแนนคุณเนี่ยมันก็จะอยู่ในเรื่องของความสะอาดด้วยท่านอาจารย์จารุวรรณได้บอกเกณฑ์ไปแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นเราควรจะทำให้สะอาด กำหนดส่งนะครับก็จะภายใน วันที่30นะครับแต่ว่านักศึกษาเนี่ยก็ต้องส่งให้กับคุณครูก็คือวันอาทิตย์ที่เราเจอกันสุดท้ายนี่ก็คือ29 สิงหา65นี้นะครับฉะนั้น29เนี่ยนักศึกษาควรจะบันทึกทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับเพื่อให้กับครูที่ปรึกษาเขานะครับแล้วครูปรึกษาเนี่ยก็จะมาส่งกับอาจารย์เจ้าของโครงการก็คืออาจารย์บุปผานะครับในวันที่30จากนั้นก็จะมีการคัดประเมินกันอีกทีนึงนะครับฉะนั้นฝากนักศึกษาด้วยนะครับเรื่องของความสะอาดนะครับแล้วก็เราอ่านอะไรเนี่ยเราจดบันทึกเอาไว้อาจารย์ว่ามันเป็นประโยชน์กับเราแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่โครงการหน้านะครับเดี๋ยวโครงการนี้นะครับเราก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ